มีแต่ข่าวที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับข่าวแรกของเราค่ะสำหรับสาวโดนัทนะคะหลังจากที่ไปทำแบบว่างานเบื้องหลังอยู่พักใหญ่เลยนะคะ หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะงานยุ่งจนโอ้โหตอนนี้เนี่ยไม่มีเวลาที่จะเปิดใจดูใครเลยหรือเปล่าคะ เข้าสู่ยุคที่นักแสดงนะคะมากฝีมือหลายคนเนี่ยก็เริ่มผันตัวนะคะมาทำงานเบื้องหลังกันเยอะขึ้นแล้วค่ะหนึ่งในนักแสดงคนสวยนะคะอย่างคุณโดนัทมนัสนันค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็ผันตัวนะคะมาเป็นทั้งผู้จัดละครค่ะแล้วก็ผู้กำกับหนังเช่นเดียวกันนะคะซึ่งเธอเนี่ยก็เปิดเผยว่าหลังจากหันมาทำเบื้องหลังเนี่ยก็เริ่มสนุกมากขึ้น เวลาเห็น feedback จากผลงานของตัวเองเนี่ยก็ทำเอาเจ้าตัวหายเหนื่อยไปเลย สนุกกับการทำงานนะคะซึ่งก็ทำให้ไม่มีเวลาคุยกับหนุ่มๆหรือเปล่าคะ
คนไหนล่ะเออมันก็มีหลายคนอยู่นี่ <laughs> ไม่มัน คือโดนัทไม่ได้โฟกัสเรื่องเนี้ยค่ะตอนเนี้ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้คิดว่าโหวาเลนไทน์มันต้องแบบพิเศษแต่รู้สึกว่าปีเนี้ยวาเลนไทน์ดูกดดันอะดูแบบเอ๊ะแล้วเราจะยัง <laughs> แล้วเราจะยังไงอะไรเงี้ยไม่ได้คิดอะไรมากคือช่วงเนี้ยทำงานเป็นหลักมากกว่ามันรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเหมือนคนที่เราคุยอย่างเงี้ยถ้าเราแบบเรารู้ว่าใช่ไม่ใช่เราก็จะแบบจัดการได้เร็วมากโหตอนนี้ทำงานอ่ะมันเหมือนมันยังไม่ อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะของเรามั้งเออก็เลยคือโดนัทไม่ค่อยเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องใหญ่เท่าไหร่ อ๋อไม่เข็ดไม่เข็ดเลยมาสิแต่มันยังไม่โอเคอะค่ะ เปิดโดนัทไม่ได้ปิดเลยนะโดนัทแบบปกติมากก่อนหน้านี้โดนัทก็มีคนที่คุยแต่อย่างที่บอกว่าพอเราโตแล้วอะเราจะรู้ว่า อันนี้มันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยเสียเวลาค่ะเหมือนแบบพอเรารู้ว่ามันไม่ใช่ก็ไม่ต้องคุยอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีมาแบบเฮ้ยคุยไว้แก้เหงาอะไรเงี้ยเพราะช่วงนี้โดนัทไม่ค่อยเหงาโดนัท <laughs> ยุ่งมากเลย พูดแล้วก็ดูแบบแย่เนาะด้วย <laughs> ทำไมฉันไม่เหงาเลยมันทำงานอ่ะโดนัทว่าถ้าโดนัทว่างอาจจะแบบเหงาแต่ว่าตอนนี้มันแบบมันยุ่งมากเลยอ่ะก็เลยแบบ เออไม่ทันได้เหงา
ไม่ได้เข็ดกับความรักครั้งก่อนเลยสักนิดค่ะที่ยังไม่มีคนพิเศษในตอนนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับการทำงานอย่างเดียวจนไม่มีเวลาเหงาเลยล่ะค่ะ
แต่คือยังไม่โดนว่าคนไหน
ทั้งสวยและเก่ง
เออใช่
คู่ไม่ต้องพูดเลย
ทำงานก่อนเก็บเงินสวยๆนะคะซื้อของขวัญวันวาเลนไทน์ตัวเองก็ได้ใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ <laughs> ใช่